อันนี้มาดูการเดินท่อร้อยสายไฟ ยังไงให้เหมือน วงจรอิเล็กทรอนิกส์ เนี่ย ทำอะไรของมันเนี่ย <laughs> มันคิดอะไรอยู่วะช่าง ฮะ
มันเป็นสเต็ป
ดูการดัดท่อ เก้าสิบองศา
แล้วผ้าเราอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นี่
เนี่ยนะ เดี๋ยวถ่ายมุมกว้างให้ดู นะจาก ตู้คอน sumer เราก็ออกมาปึ๊บเดิน เหมือนวงจรอิเล็กทรอนิกส์ไหม เนี่ย เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันอีกรอบครับ